สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินเป็นคันที่ สอง ค่ะสำหรับคันนี้เอาใจวัยรุ่นจิโกเมกันนะคะ เป็น Harley Davidson Sportster Forty-Eight รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะสำหรับคันนี้พิเศษที่เลขไมล์ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson Sportster Forty-Eight รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะลูกค้า สเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Evolution หนึ่งพันสองร้อยสอง ซีซี นะคะ นี่ค่ะ MLY นะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand Limited Made in Thailand ค่ะ สเปค MLY นะคะ ลูกค้าที่ถังน้ำมันก็เป็นลวดลายนะคะ โลโก้ Harley Davidson นะคะ อันนี้เป็นสกรีนลงไปในถังน้ำมันเลย ไม่ไม่ได้เป็นเพจนะคะ นี่ค่ะ สีเดียวกันนะคะ ลูกค้าทั้งสองด้านเลย ลวดลายเดียวกันค่ะ ส่วนบังโคลนหน้าบังโคลนหลังก็เป็นสีล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับของแต่งค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่ Vance and Hines กรอง Screamin Eagle นะคะ นี่ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ แฮนด์เป็นแฮนด์ Drag ค่ะลูกค้า ปลอกแฮนด์เป็นของ RSD ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรก RSD เช่นเดียวกัน ฝาถังน้ำมันก็ RSD นะคะ พักเท้าคนซ้อนเป็นของ HD ค่ะลูกค้า ฝา Derby ฝา Timer นะคะ เป็นของ RSD หรือว่า Roland Sands Design นะคะ คันนี้ด้วยเลขไมล์เพียง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ดังนั้นรถเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพคือน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ช่วงนี้ สี่สิบแปด มาแรงมากนะคะ ตั้งแต่เลิกผลิตไปก็คือลูกค้าตามหากันมากๆเลย ใครที่มองหาอยู่นะคะ ลูกค้า เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ ครอบไฟหน้าเป็นของ HD ค่ะ ครอบโช้คหน้าเป็นของ HD นะคะ แอดมินรีบอัดหน่อยนะคะ เพราะว่ามืดค่ะ ลูกค้ากลัวจะมองไม่เห็นรถนะคะ นี่ค่ะ ฝา Derby เป็นของ RSD นะคะ ป้ายทะเบียนข้าง HD เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ RSD นะคะ ให้ดูสภาพรถเลขไมล์ สองพันเก้าร้อย ค่ะ สภาพก็คือกริบมากนะคะ น็อตน็อตทุกจุด เนียนกริบนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ใสๆเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ detail นะคะ ใหม่มากค่ะ ให้ดูฝาเครื่องนะคะ ลูกค้า คันนี้ค่ะ สายเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านนะคะ มีไว้คุยไม่ได้มีไว้ขี่นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ หายากมากๆค่ะ เบาะเป็นเบาะเดิมของ HD นะคะ กริปค่ะ เนียนกริปทุกจุดค่ะลูกค้า ราคาค่าตัว ตารางการดาวน์การผ่อน เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Sportster Forty-Eight ไมล์ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร คันนี้สามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ